10 ท่าที่อยากจะแนะนำสำหรับคนที่มีอาการปวดคอบ่าไหล่เรื้อรัง ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เพราะว่าต้องนั่งทำงานนานๆ อยู่หน้าคอม หรือว่าใช้โทรศัพท์บ่อยๆ ก้มคอคอยื่นไหล่ห่อคอยื่นเนี่ย แนะนำให้ยืด 10 ท่านี้ครับ ท่าแรกมือประสานกันเหยียดออกไปค้างไว้ 10 วิ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็ผ่อนกลับไปใหม่แล้วก็ยืดออกไป เวลายืดออกไปให้ สะบักตรงนี้ยืดออกไปด้วยนะครับ ยืดไว้ อย่างนี้นะ ยืดออกไปอย่างนี้อึ๊บท่าที่ 1 ต่อไปท่าที่ 2 หายใจเข้า หายใจออก ยืดตรงๆไปเลย ยืดไปเลย 10 วิแล้วผ่อน ทำทั้งหมด 3-5 เซตนะครับ อึ๊บ ต่อไป ท่าที่ 3 เอียงมาอย่างนี้ อาจจะมีเสียงกระดูกลั่นได้นะครับกุบ ผ่อน อึ๊บไปเอียงด้านข้าง ยืดหลังล่างนะครับ แล้วก็ยืดตรงบริเวณด้านข้างตรงนี้นะครับ ฝั่งขวาบ้างอึ๊บเอียงมาอย่างนี้ ท่าที่ 4 แล้วนะ ผ่อนอย่างนี้นะ อึ๊บ จะตึงหลังล่างมากโซนนี้แล้วก็บริเวณด้านข้าง ต่อไปท่าที่ 5 ยืดจากด้านหลังบ้าง ยืดออกมาอย่างนี้ อึ๊บ จะได้ช่วงหน้าอกนะครับ หน้าอกสะบักนะ ยืดไปอย่างนี้ กระดูกอาจจะลั่นได้เหมือนกันช่วงหลังเราเนี่ยเพราะว่าเราบางทีเราอยู่ในท่าอย่างเงี้ยนานๆเราเผลอเราไม่รู้ตัวหรอกบางทีเราก็หลังค่อม ถ้าเราได้ยืดออกไปอย่างเงี้ย กระดูกก็มีการเคลื่อนไหวก็ทำให้มีเสียงลั่นได้เหมือนกัน ต่อไป น่าจะเป็นท่าที่ 6 แบบนี้ครับ ยืดมาอย่างนี้เลย กดหัวไหล่ลงด้วย กดหัวไหล่ลงแล้วก็ ดึงเข้าหาตัว หน้าตรงไม่ไปอย่างนี้นะ หน้าตรงค้างไว้10 วิแล้วผ่อน ไปต่อปึ๊บ ผ่อนอย่างนี้นะ อย่างนี้ค้างไว้10 วิแล้วผ่อนสลับข้าง กดหัวไหล่ลงดึงเข้าหาตัวหน้าตรง ผ่อน10 วิ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 วิแบบนี้นะ ดึงเข้าหาตัวกดหัวไหล่ลง ล็อกค้างไว้เลย ยืดบริเวณหัวไหล่ป้องกันการไหล่ติดได้เหมือนกันแล้วก็ท่านี้ ท่าที่ 8 ดึง เฉียงมาอย่างนี้ อันนี้จะได้ช่วงบนชัดหน่อยป้องกันไหล่ติดนะครับ ดึงอึบ ผ่อนอย่างนี้นะ ต่อไปท่าที่ 9 ข้างซ้ายบ้าง มือจับล็อกศอกดึงไป นี่นะ ผ่อน ดึงไป ท่าที่ 10 จะเป็นการยืดคอบ่า ครบทุกส่วนเลยของบริเวณหลังส่วนบนเนี่ยเรายืดกันครบเลยนะครับ ท่าที่ 10 ทำแบบนี้ครับ มือจับล็อกไว้ จับล็อกไว้ตรงนี้ก็ได้อ่ะล็อกไว้ หัวไหล่กดลงล็อกไว้นะเสร็จแล้วเอียงไปด้านขวา ยืดคอด้านซ้าย เอียงขวา ยืดคอด้านซ้ายบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้นะ มือจับล็อกไว้ มองตรงเอียง เฉียงไปข้างหน้านิดนึงตึงมากเลยแล้วก็ผ่อน10 วิแล้วก็ผ่อน ดูด้านหน้าบ้างผมจะยืดฝั่งนี้บ้างนะครับ ยืดฝั่งนี้หัวไหล่ต้องจับล็อกกดลงแขน จับล็อกนี้ เอียงอย่างนี้10 วินาที ทำทั้งหมด 5-10 เซต ระหว่างวันทำได้เลยเพียงเท่านี้อาการปวดคอบ่าไหล่นะเรื้อรังเนี่ยก็จะดีขึ้นถ้าคลิปนี้ช่วยคุณได้กดหัวใจกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้วันนี้หมอฟลุ๊คขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ